เกือบจะไม่มีหมาโจ๊กในวันนี้แล้วสินะ ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อน วันนั้นหมาน้อยโจ๊กเกอร์ได้เดินลัดเลาะไปตามลำธาร และแล้วเขาก็รู้สึกง่วง เขาได้ใช้ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาจุ่มลงไปหายใจในน้ำ <laughs> เกือบตุยแล้วไหมล่ะ ไม่รู้ว่ารอดชีวิตมาได้ยังไง เดชะบุญที่วันนั้นมีคุณป้าท่านหนึ่งพร้อมกับหมาคู่กายเดินไปเก็บเห็ดอยู่แถวนั้น <laughs> จึงได้ใช้มือดึงร่างของหมาโจ๊กขึ้นมาทำ CPR อยู่เป็นชั่วโมง พร้อมกับลูกชายของเขาจุมพิต <laughs> ต้อนรับหมาโจ๊กที่รอดชีวิตมาจากวันนั้นถึงวันนี้หมาโจ๊กก็ได้กลายมาเป็นหมาผู้ดีประจำซอย5เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี แถมหมอนขิด1ใบ <laughs> น่าสงสาร